น้องชายถ้ามึงฟังอยู่ GTB ในเมืองไม่เกิน 10 เมตร ไอตะมึงนี่เหลี่ยมเหมือนคางเลยนะ
แต่พี่เอาแค่20ก็พอครับอีก 4M พี่ไม่เป็นไรเพราะพี่เอาไว้เล่นลี่ไงเอาเซตบูทนะบูทให้ดูนะ
ลั่นทุ่งสะดุ้งเฮียดอะ ฮะ
โอ้ยอันนี้บูทยังพี่
ยังบูทไม่ติด
อ๋อ เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ยติดเบื้องไหมนี่
ไอ้เหี้ยกูกดไม่ติดคุ้มพี่ไม่โกหกเราหรอก คุ้มมัน
บ้าน
ได้เสีย รถแผ่นนี้ไง
ผมเพิ่งขายไปเมื่อวาน 22M มาคันนี้
ใช่พี่หรือเปล่า
อ่ะใช่ครับใช่ ลองขึ้นมาดู
นะครับ
แรงกว่ารถไอ้วงล้อ30,000อีก
มึงรับ GP เท่าไหร่นะ20 18M 20M ป่ะ
ใช่ตอนนั้น
30,000นี่คือรถอะไร
โอ้ตอนนี้มันขึ้น
18อ่ะ16อ่ะ
เมื่อวานนี้มึงได้มาเท่าไหร่นะมึงได้มา18หรอ
ตอนแรกผมจะซื้อคือ 18M เหมือนกัน
เหลือครั้งสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวลองดูได้เลยครับเนี่ยผมวิ่งธรรมดาไม่ได้เบรกบูทนะดูดิ
แรงมันแรงคนขายผมก็บอกว่ามันแรง
อ่ะ
มันหายากแล้ว
เนี่ยเพราะว่าจะเอาหมูไปแลกกับ GTB ต้อง 20M
รถมันดีนะวิ่ง300ตลอดทาง
เนี่ยอ่ะพี่ชายดูดิ300ตลอดทางอ่ะพี่ลองขับดูไหม พี่เบรกบูทเป็นอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยช้ำแต่น่าจะรับได้อยู่พี่
ลองดู หายากครับตอนนี้มีเหลือน้อย
จริงกูไม่ตลกงานนะเฮีย
แล้วมันเป็นโมรถเขาเรียกเป็นรถตัวเกมครับ
ขึ้น400-500
แค่แบบ ลองชนซ้ายดูอะเนินซ้ายน่ะชนแบบธรรมดา ทำไมพี่ชายขับได้เท่านี้อะ
วินเขาถามว่าเกี่ยวอะไรกับลิงไไอ้
อะไรนะ
วินเท่านี้เดี๋ยว
เขาถามว่าเกี่ยวอะไรกับลิง
ไอ้วินตอบดิวิน
มึงตอบดิ
อ๋อวีซิงออนลองเปิด
ถามว่าเกี่ยวอะไรกับลิงอ่ะ
อ้าวไม่ขอพูดนะเอ้ยขอไปมือ
ไม่ใช่เลยหรอกถ้าไม่ร้อนตังค์กูไม่ขายหรอกไอ้อะ ใช่ครับปกติก็ได้ครับลองขับปกติดูก็ได้ลองเบรกบูดู แต่ผมขับธรรมดาแม่ง300 305 310อ่ะ
พี่จะขายเท่าไหร่พี่ต่อ
อ่ะ
พี่จะขาย18เองเหรอ
18ไม่เป็นไรครับ
เมื่อวานเห็นคุณขาย25
พี่ลองเบรกบูดูก็ได้ครับ
ดีเลี้ยวดีจริงนะ GTB อ่ะ
ครบเครื่อง
มันดีกว่ารถยอดอ่ะเอาง่ายๆเลย อันเดี๋ยวผมขับให้ดูไหมแบบไม่เบรก boost อ่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวแบบไม่เบรก boost นะ
ยาทำไม
เหลือคันสุดท้ายแล้ว ปล่อยไปเมื่อวานนี้ คันหนึ่งมันมีสองคัน อ่ะลอง double clutch ดูก่อนนะดูนะดูนะดูนะ double clutch นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ double clutch แล้วดูนะดูผมวิ่งนะ เนี่ย อันนี้ไม่เบรก boost นะถ้าเบรก boost มันจะมีแบบไฟวงกลมข้างหลังนะ ดู เนี่ย ถามนะผม double clutch ให้ดู เลี้ยวง่ายเลี้ยวคมครับ เบรก boost ให้ดูเนี่ย ติดง่ายครับ เกาะถนน ไม่ค่อยเหิบ แบบไม่ต้องเบรก boost นะอันนี้ไม่เบรก boost นะดูนะไม่เบรก boost ไม่เบรก boost นะ เดี๋ยวลองเส้นเบรก boost ดู อันนี้เบรก boost ให้ดู เนี่ย เอาเบรก boost ไม่ติด ขับง่ายขับง่ายหมดเลย เส้นเบรก boost อันเนี้ย ดูไม่เบรก boost ก็วิ่งเท่านี้อันนี้ผมไม่เบรก boost นะดูนะ เนี่ย ดูดิไม่ผมไม่เบรก boost เลยนะผมไม่กด S เลย พี่ชายลองขับดูก็ได้ครับลองขับดู handling ดูอะไรได้หมดเลย
เลี้ยวดีใช่ไหมพี่กันเนี่ย
ก็มันเป็นรถตัวเกมอะครับมันหายากแล้วอะมันไม่มีใครขายกันแล้วอะ มีคนรับ GTB มันน้อยมากครับ เขามาใช้กันเอง แล้วเบรก boost เป็นใช่ไหม เบรก boost เป็นไหมรูปหล่อ
ไม่ค่อยช่ำพี่แต่
อ๋อไม่ค่อยช่ำ
ใช่
ลองเลี้ยวดูก็ได้ครับลองเลี้ยวดูลองอะไรดู เลี้ยวง่ายครับเลี้ยวง่าย ขับเพลิน เขาได้อะไรได้มันเป็นรถตัวเกม ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วอะครับ
อ๋อ
ใช่ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วบางคนมันเก็บไว้ก็เก็บไว้
คนขับรถปู่สองคันนะเหมือนเดิม พี่ไปแต่งกระจกมาให้แล้ว
ถ้าอย่างF12B พี่มีไหมพี่
S อะไรนะ
F12B
คือรุ่นอะไรครับ
เห็น มีช่วงหนึ่งที่มันขายกันผมก็อยากจะรู้มันรถอะไรอะมันอยู่ในวงล้อพี่
อ๋อ
เหี้ยอะไรนะ
สองทุ่ม
อันนี้ผมมั่นใจว่าแรงกว่าวงล้อแน่นอน แรงกว่าวงล้อแน่นอน ลองซ่อมดูได้ครับ ลองซ่อมดูได้ ผมปล่อยไปคันหนึ่งอ่ะ20M ปล่อยให้ไปเนาะไอแก๊งอะไรไม่รู้อะสารอะไรเร็วหรือสารนั้นเสีย
เอาพี่ใจเย็นนะทำไมพี่
จะไม่ได้ว่ะแก๊งไหนวะไม่รู้อะปล่อยไปคันหนึ่งครับ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยเลยเหลือคันสุดท้าย
แล้วยังไงเดี๋ยวผมบอกอีกทีก็ได้พี่
ได้ครับได้ลองมาขึ้นมาดู
ได้ครับ เพราะในใจผมอีกคันหนึ่งมันมีRX7 ด้วยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้หมอเขาขายรถกันด้วยหรอครับ
พี่มีเหรอ
RX7 มันคือคันอะไรวะ
ไอ้มาด้าพี่มาด้า RX7 อ่ะ
อ๋อมาด้า RX7 มีแต่แจ๊สเนี่ยเอาไหมล่ะ
แจ๊สเหรอพี่แจ๊สมันเพิ่งมาเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นั่งสี่จี๊ดจี๊ดเหมือนกัน นั่งสี่และจี๊ดด้วย ตอนนี้มันอะไรอันละ 4M อ่ะ มันใช้ทั้งหมด6ชิ้นอ่ะ แต่พี่เอา 20M พอ เพราะว่าพี่มีเป็นกล่องให้นะ เป็นกล่องให้ แต่ว่าแลกมาแล้วอะครับ โทษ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 ตายไหมเนี่ย มีเป็นกล่องให้ครับพร้อมใช้เลย ตอนนี้มันตกชิ้นละ 4M แล้ว เราแค่ไปเปิดกล่อง บวกเป็นของมาให้พี่ก็ได้
ผมลืมค่าเข็มขัดพี่เรียกอะไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองแจ๊สไหมลองแจ๊สไหม
ไม่รู้
ลองแจ๊สไหมเผื่อเราชอบแจ๊สฮอนด้าแจ๊สอะนั่งสี่นะ จวดเหมือนกัน ก็คือ พี่ไปแลกมาแต่ว่าพี่ยังไม่ได้กดใช้อะ เคยขับแจ๊สไหมฮอนด้าแจ๊สอะ นี่คันนี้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 
น้อง
นี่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  มานี่มานี่มานี่
200,000รวมกับของเก่าเป็น400,000น้อง
เลยลงก่อนดิเดี๋ยวให้น้องมันลองขับแจ๊ส
อยู่พี่อยู่
จี๊ดคันนี้ก็จี๊ด
อยู่นี่พี่อยู่นี่
อ่ะไอโมเดลที่มันบุบบุบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาแก้นะครับเขาแก้แค่โมเดล ที่มันบุบบุบอ่ะเหมือนรถยอดแสนใหม่อ่ะมันก็บุบเหมือนกันแต่เขาแก้ให้
ปรับเดี๋ยวโดนไฮล่าโดนสอง
อ่ะลองขับดูลองขับดูครับจี๊ดแน่นอนคันนี้จี๊ดแน่นอน
อันนี้มันดีอะไรครับเนี่ย
รถล่าสุดเนี่ยครับรถประกอบล่าสุด
มันเด่นเรื่องอะไรพี่คันเนี้ย
นั่งสี่จี๊ดครับ เบรกบูทง่ายเบรกบูทง่ายเลี้ยวง่ายเลี้ยวคม พอๆกับ GTB เลย ตามจริงมันชิ้นละ 4M มันก็6 4 24อ่ะแต่พี่เอา 20M พอ ก็ดูดิจี๊ดปะล่ะ นั่งสี่อ่ะเอาดูเองดูดิ จี๊ดอ่ะแล้วก็พอๆกับ GTB แต่อันนี้นั่งสี่นั่งสี่ความเร็วไม่ drop ครับ ลองดูได้ลองดูได้ จี๊ด พังยากด้วย
มาละมาละ
ชอบอีกว่าดูจากทรง
มันไต่ได้ไหมพี่
ไต่ได้ครับไต่ได้ทุกอย่างเลยครับ โกงโกงครับโกง
มีรถนะเดี๋ยวเบิกไปเองนะ
ก็คืออันพี่มีสองคันคันเนี้ยพี่มีหนึ่งคันและอีกคันหนึ่งก็คือแกะออกมาจากกล่องเลยน้องก็คือน้องเอาไปใช้เลยอ่ะ
เปิดพี่เคนอยู่ไหนอ่ะ
เปิดเอาไปใช้ได้เลย อันนี้ของพี่พี่เอาไปแต่งพี่มีแค่สองคัน เติมไป100,000เติมมา100,000ได้มาสองชิ้นส่วนเอง
น้องชายถ้ามึงฟังอยู่ GTB ในเมืองไม่เกิน 10 เมตร ไอตะมึงนี่เหลี่ยมเหมือนคางเลยนะ
เอาเป็นว่าคมเลี้ยวคมจี๊ดคม ให้พี่ขับให้ดูไหมล่ะ
เฮ้ยผมจะไปลองในซอกหลืบสักแป๊บนึง
อ่าได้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 จี๊ดผมพี่บอกเลยจี๊ดจี๊ด เลี้ยวคมไหมล่ะอ่ะเองดูเลี้ยวดิ นั่งสี่ด้วยมันที่คนแรกอ่ะ ตำรวจไล่ไม่ทันครับตำรวจไล่ไม่ทัน คล้ายๆสามดอครับ
โอ้เอดีหมดตู้เลยนี่หว่า
เอ็มมีเกมนะเรามีเกม
ผมมีอยู่20พี่ตอนเนี้ย
อ๋อ นั่นแหละพี่เอาแค่20ก็พอครับอีก 4M พี่ไม่เป็นไรเพราะพี่เอาไว้เล่นลี่ไง ก็คือแต่พี่ไม่ได้ให้คันนี้นะก็คือพี่แกะมาจากกล่องให้คือถ้าแกะกล่องออกมาจากกล่องให้มันแต่งเต็มให้อยู่แล้วครับเราแค่ไป
ผมซื้อมา 22M นะอะไรไม่ค่อยมีใครขาย
เราแค่ไปเปลี่ยน
20M
ไปเปลี่ยนแบบว่าอยากได้แฟแบบไหนสีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
วอโซนเหรอ
วอร์มอยู่วอร์ม
โซนกับพี่น่ะมาเลย
โอ้พี่มิลเลอร์
ถูกมาก
คนดูฟังนะครับไอ้เฮียนี้ขับคันไหนแม่งบอก
ก็คือเรา
ดูยัง GTB ที่มันบอก
จะพูดยังไงอ่ะเราเอาไปแกะกล่องเอาเองได้เลยอ่ะผมมีอยู่2คันไงก็คืออีกคันหนึ่งยังไม่ได้แกะแต่มันแต่งเต็มให้มาหมดแล้วป้ายทะเบียนไม่รู้อะไรด้วย
เดี๋ยว
กดใช้ได้เลย
สองทุ่มห้าทุกคนมารวมแล้วนะ
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่ครับ
มัน
เปลี่ยนราคาเท่าไหร่ครับ
มันใช้6ชิ้นอ่ะ6 4 24แต่ว่าผมเอาแค่ 20M งงไหมมันใช้6ชิ้นอ่ะลองถามสกายก็ได้สกาย
ว่าไงพี่
มันใช้6ชิ้นใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
ลองขับดูก็ได้นั่ง3นั่ง4
ดีนะมันนั่ง4ด้วยนะ
อันนี้ผมไม่ได้โกหกเลยไม่ได้โกหกถ้าไม่ดีมาเอามาเอาเงินคืนได้เลย
แล้วผมจะเอาเงินคืนไงพี่ผมจ่ายไปแล้วไงถ้าเกิดผมไม่ดี
ก็ได้ก็ลองขับดูก่อนก็ได้
ลองขับดูเนี่ย
ลองขับดูพี่ไม่ได้โกหกลองเดี๋ยวมานั่ง3นั่ง4มาเลยเดี๋ยวขับให้ดูมาเฮ้ยไปเอาคนหนึ่งมาดินั่ง4แบบเต็มคันเรเบลเลย
โลขึ้นแจ๊สปุ๊บ
เฮ้ยมาขึ้นแจ๊สคันหนึ่งดิมาขึ้นแจ๊สคนหนึ่งดิ
ได้พี่เหรอให้หลังรีได้ไหมพี่ผมส่งกันแก๊งด้วย
ได้
โอเค
ขึ้นแจ๊สไปไหนอะพี่
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอะพี่ทาร่าตัวหนึ่งวิ่งมาดิ
ขึ้นมาดิโหลไอโอโซนนาบิว
ไปไหนอะไปไหนอะนาบิว
รถไง
ไม่กูจะพามันขับดูเนี่ยนั่งสี่อ่ะดูนั่งสี่เอาไอ้เหี้ยแม่งล่วงอีกแล้วน้องกูโหน้องกูตายอีกแล้ว
เดี๋ยวผมเอง
น้อง
ถ้าเขาถามมึงบอกมึงเพิ่งปล่อย 22M นะเมื่อวานไอ้สกายมึงไอ้คันนั้นมึงไปได้มาเท่าไหร่นะแจ๊ดอีกคันหนึ่งของมึง
ลืมขาดอีกปฏิ
22M ผมเพิ่งปล่อยไปพี่เมื่อวาน 22M คันเนี้ย
มึง
เขาหากันให้ควักนะ ไล่ค่าหัวผมหนีแม่งจี๊ดจัดมีไม่กี่คันที่ตามได้
ไม่ไอ้นี่มันโมเดลมันสวยด้วยมันเหมือนจริงไงเหมือนข้างนอกเลยครบทุกรายละเอียดเลยดูดิ
อันเนี้ยนั่งสี่อ่ะอันนึงสภาพดูนั่งสี่อ่ะจวดไหมล่ะ
ลองไปเส้นบูนดิ
เส้นบูนอ่ะบูนให้ดูนะ
ลันทุ่งสะดุ้งเหียดอ่ะฮะ
โอ้ยอันนี้บูทยังพี่
ยังบูนไม่ติด
อ๋อ เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย ติดเบื้องไหมนี่
ไอ้เหี้ยกูกดไม่ติดครับติดก็300อ่ะแล้วแม่งคมเลี้ยวคมด้วย
ไม่ 300นะ500นะ500นะ
ไปเรื่อย
ไม่สามนะ
อ้าว
เอาจริงเอาให้ผมบูทปะล่ะให้ผมบูทปะล่ะ
เช็คชื่อ
ผมบูทได้เหรอ500
ใครเหมือน
ได้
ได้
เปิด story นะ นะเช็คชื่อตามบ้าน
เนี่ย360อ่ะ
อีกเนินนึง
มันก็เนี่ยขนาด
อีกเนินนึง
แต่คุ้มพี่ไม่โกหกเราหรอก คุ้มมัน
บ้าน
ได้เสีย
แล้วเหรอมิลเลอร์
รถแผ่นนี้ไง
ผมเพิ่งขายไปเมื่อวาน 22M มาคันนี้
โอ้โห
มานั่นแหละพี่แต่พี่เอามันน้องมัน20พอ
ราคามันอยู่ราวๆนี้แหละ
ดีนะราคาดีนะ20เผลอๆ
ไม่ใช่หรอก
ถ้ากู
ไม่เป็นหนี้พี่โอกิอ่ะกูไม่ขายหรอกไอ้เหี้ยนึง จนมุมไรเหี้ย
แล้วทำไมเมื่อวานผมเห็นเขาขายประมาณสัก15พี่
โอ้ไม่มีหรอก15ไม่มีนะน้อง
ผมเห็นอยู่นะเมื่อวาน
ไม่มีหรอก15โดนไปแล้ว
แพงจังอะพี่
เนี่ย
งั้นผม
ซื้อเถอะครับเฮียพี่ผมขาย
ก็ลองดูก็ลองดูกันแล้วแต่เราก็ลองดูก็ลองดูก็ลองดู ถ้าน้องบอกว่า15ก็ลองดู
ก็ลองโพสต์ตามกูได้
อันนี้20ถือว่าแบบ
ทำไมราคาไม่ราคามันเท่ากับ GTB เลยพี่แบบว่า GTB หายากทำไมราคามันเท่ากันพี่ผมงงว่ะ
GTB มันเป็นประกอบเก่าครับ ประกอบเก่าครับน้อง
มันแรงนั่นน่ะ
มันแรงอันนี้ไม่ได้เหลี่ยมหรือไม่ได้โกหกเลยเราแล้วแต่เราชอบ แล้วแต่เราชอบเลย
ราคา rate มันประมาณเท่าๆพอๆกันทำไมคันนี้มันแพงกว่าในเพิ่มว่าคันนี้มันดี
มันดีทั้งสองอันเนี้ยยืนพื้น300 305
กิจอยู่ไหนอะ
กี่โมงอ่ะ
ฮะ
อ้าวมึงเรื่องเหรอเนี่ย
บ้านสามคนไหมครับ
ก็แล้วแต่เราจะไม่ถ้าพี่มีเป็นกล่องให้หนึ่งกล่องก็คือไปสามารถเปิดลุ้น ไปทะเบียนเอาแต่มันแต่งเต็มอะไรให้มาหมดแล้ว
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนรถอะแผ่นเนี้ยมันยังไม่แพงถ้าแบบแผ่นอุ้มแผ่นอะไรมา
ไม่ คือผมงงไงว่าทำไมคันนี้มันบอกว่าพี่ดีแต่ว่าทำไมคันนี้มันแพงกว่า
คือคันนี้มันต้องเบรกบูทมันช่ำเบรกบูทแล้วความเร็วไม่ drop แต่คันเนี้ยยืนพื้นมัน305งงไหมขับทางตรงเฉยๆอ่ะมัน305
แล้วตอนแรกพี่บอกคันนี้ดีแล้วพี่ว่ากลับ
มันแล้วแต่คนชอบไงน้องแล้วแต่คนชอบอันนี้ก็คือรถนั่งสี่ไง เองงงตรงไหนวะพี่งงวะ
ผมไม่ได้งงพี่ตอนแรกอะพี่ บอกว่าไอ้คันนี้ดีกว่าวงล้อแปลว่าคันนี้ก็ดีกว่า วงล้อหรือเปล่างงเหมือนกัน
เอาง่ายแม่งดีกว่า M8
จะบอกว่าคันนี้จะดีกว่าวงล้อใช่ไหมพี่ถ้าเกิดว่า
ใช่มึงไปเอา M8 มาแข่งได้เลย M8 อ่ะไอ้วงล้อ30,000อ่ะ มึงเอาไม่เอามาแข่งเลยเบิกใครมาก็ได้มาแข่งกันมาแข่งกับแจ๊ดดูดิ
แล้วผมจะเบิกจากไหนผมไม่มีพี่คันนั้นนะ
มารวมคุยกันดิก็วันนี้จะเล่นรถจอดรถเดี๋ยวคุยกันหน้างานใช่ป่ะ
แบบเมื่อวานไหมพี่จอดแบบเมื่อวาน
แบบเมื่อวานไหมกำลังดีนะ
เมื่อวานดีนะ
วันนี้นิกกี้มีรถประจำตัวมาแล้ว
รถบ้านเรา3 คันก็เอาไปหมด
นั่นแหละแล้วก็น้องตัดสินใจดู
น้อง
แต่พี่แต่ถามว่าพี่เหลี่ยมกับเองไหมพี่ไม่ได้เหลี่ยมอันนี้พี่พูดตรงๆเลย
มีรถอะไร
ไฟที่ไหนครับพี่กิตไฟที่ไหน
ไม่ลูกมีอะไร
ฝาก
มาลองรถอยู่ตอนเนี้ย
โตอยู่ไหนพี่เกนพี่เกน
ไปไหนนะ
ไอ้ตรง
ไปไหนนะ
รอเขาประกาศ
แก20M มัน
มี
แพง
เลย
พี่กินโซเอ้ยไม่ใช่พี่กินโซ
อะไรนะ
เอารถผมไปหรือ
พี่คนหนึ่งหนีได้ปะรถปู่หน้าแลนด์อ่ะขับให้คนหนึ่งได้ปะ
โอเคโอเคโอเค
ใครได้ขับให้หน่อย
ใช่เลยหรอกถ้าพี่ไม่ติดหนี้เขาพี่ไม่ขายหรอกเอาตรงเลยมันเป็นสมบัติไง
ไปให้หมดเลยในแลนด์อะ
ผมว่าน่าจะไม่ไหวพี่เพราะมันน่าจะแพงไปอ่ะ
โอเคได้เอาถ้า 18M เอาไหมถ้า 18M เอาไหม 18M เอาไหม
ไม่น่าไหวพี่เพราะผมเห็นเขาขายประมาณ 15M
โอเคโอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขอบคุณครับได้ลองขอบคุณครับ เย็ดแม่กูลองแทบตายให้พ่อมึงมาซื้อที่ควายเย็ดแม่แม่มึงเนี่ย เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลมึงมาเอาแจ็คใครมึงเบิกคาราคันดิไอ้เหี้ยกูงงว่ะคาราคนนี่มา
หนูตื่นได้ไง
เรื่องของต้องแยกทางกันแล้วล่ะ
เอ้ยขับ
เดี๋ยวขับบุรุษไง
เค้กเขามายังอ่ะเค้กมายัง
เป็นไปฮอนด้าแจ๊ส
ไม่มีรถ
มาเอาที่แลนด์ได้เลย
ตื่นได้
ไม่ได้นอนเลย
เบิกกันได้
ฝั่งนี้ยังไม่นอนเลย
นี่พี่มาแล้วโบแดง
ยัง
มึงช่วยดันตูดด้วยนะ
สักคน
คนขับมันอยู่นะในรถไง
คิดว่าป๊าป๊าจะไม่เข้ามา